สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่การแถลงข่าวเศรษฐกิจภาคอีสานนะครับ ไตรมาสที่ 3 2565 จากธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดขอนแก่น โดยในวันนี้เราจะพูดถึง 3 เรื่องนะครับ เรื่องแรกคือภาพรวมเศรษฐกิจในไตรมาสที่ 3 และแนวโน้ม รวมถึงประเด็นพิเศษในเรื่องผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมในภาคอีสาน ประเด็นที่ 2 เป็นเรื่องของการจัดมหกรรมรวมใจแก้หนี้เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ และประเด็นที่ 3 นะครับ เตือนภัยการเงินซึ่งยังมีอยู่ต่อเนื่องครับ ขอเริ่มที่เรื่องแรกครับ เรื่องแรกนะครับ เศรษฐกิจโลกในภาพรวมนะฮะ ปัญหาเงินเฟ้อยังอยู่ในระดับที่สูงจากพลังงานและอาหารที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจไปทั่วโลกทำให้หลายธนาคารกลางทั่วโลกนะฮะเร่งปรับขึ้นดอกเบี้ยสหรัฐอเมริกาโดยเฟดดำเนินการนโยบายการเงินแบบเข้มงวดอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่ต้องการจะสกัดเงินเฟ้อที่ยังคงเร่งตัว มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 5 สู่ระดับ 3.25% และยังมีแนวโน้มในการขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องสำหรับยุโรปนะฮะโดย ECB ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเป็นครั้งที่ 3 ติดต่อกัน เพิ่มขึ้นสู่ระดับ 1.5% เป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ปี 2543 และยังคงส่งสัญญาณในการขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องเพื่อสกัดเงินเฟ้อสำหรับธนาคารกลางในกลุ่มประเทศอาเซียน ยังคงมีหลายประเทศได้ปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย ตามแรงกดดันของค่าเงินในภูมิภาคหลังจากที่เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย และอัตราเงินเฟ้อในหลายประเทศเพิ่มสูงขึ้น มีข้อยกเว้นสำหรับประเทศจีนครับ จีนยังคงใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลาย ยังคงระดับอัตราดอกเบี้ยเดิม เพื่อเสริมสภาพคล่อง และสนับสนุนการเติบโตของภาวะเศรษฐกิจ เนื่องจากประเทศจีนมีแนวโน้มการขยายตัวที่ชะลอตัวลง จากผลกระทบของมาตรการโควิดเป็นศูนย์ที่ทำให้อุปสงค์ของประเทศจีนชะลอตัวลง และปัญหาในภาคอุตสาหกรรมจีนที่ยังคงยืดเยื้อ สำหรับเศรษฐกิจของประเทศหลัก และประเทศคู่ค้า มีแนวโน้มที่ชะลอตัวลง จากการเร่งตัวขึ้นของอัตราดอกเบี้ย เพื่อสกัดเงินเฟ้อ สะท้อนจากประมาณการ GDP ในหลายประเทศที่ มีแนวโน้มลดลง ทั้งสหรัฐ ยุโรป ญี่ปุ่น จีน และหลายประเทศในเอเชีย ซึ่งจะส่งผลต่อการค้าและการส่งออกของไทยในระยะต่อไป สำหรับเศรษฐกิจประเทศไทยครับ ในภาพรวมเศรษฐกิจประเทศไทยยังคงฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง ตามแรงส่งของภาคการท่องเที่ยว การบริโภคภาคเอกชน และตลาดแรงงานที่ทยอยฟื้นตัวดีขึ้น ประมาณการเศรษฐกิจของประเทศไทย ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องในปีนี้ที่ 3.3% และในปีหน้าที่ 3.8% ทั้งนี้ยังมีปัจจัยที่ยังต้องติดตามครับ ได้แก่การส่งออกสินค้า ที่อาจจะได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจประเทศคู่ค้าที่ชะลอตัวลง ค่าครองชีพที่สูงขึ้น การส่งผ่านต้นทุนของภาคธุรกิจไปยังผู้บริโภคที่เพิ่มขึ้น รวมถึงมาตรการกระตุ้นภาครัฐที่ทยอยลดลง สำหรับภาพรวมเศรษฐกิจของภาคอีสานครับ ขยายตัว จากระยะเดียวกันของปีก่อน และยังอยู่ในทิศทางของการฟื้นตัว แต่ว่าการฟื้นตัวนั้นชะลอลง ตามการบริโภค การลงทุนภาคเอกชนที่แผ่วลง เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อน ซึ่งจะขอกล่าวถึงรายละเอียดในแต่ละ sector ดังนี้ครับ การบริโภคภาคเอกชน ขยายตัวต่อเนื่อง สินค้าอุปโภคบริโภค ขยายตัวในทุกหมวดสินค้า สินค้าหมวดยานยนต์ ขยายตัวในทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นรถกระบะ รถยนต์นั่งส่วนบุคคล และมอเตอร์ไซค์ การท่องเที่ยวและบริการปรับตัวดีขึ้น ตามจำนวนผู้เยี่ยมเยือนที่เพิ่มขึ้นไตรมาสต่อไตรมาส มาอยู่ที่ระดับ 8.2 ล้านคนในไตรมาสที่ 3 การลงทุนภาคเอกชน หดตัวลงเล็กน้อย การลงทุนก่อสร้างหดตัวเล็กน้อยตามยอดการจำหน่ายวัสดุก่อสร้างที่ลดลงเนื่องมาจากฐานที่สูงในปีที่แล้ว อย่างไรก็ดีพื้นที่ที่ได้รับการอนุญาตการก่อสร้างยังคงขยายตัวได้ต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งการก่อสร้างเพื่อที่อยู่อาศัยมีแนวโน้มจะขยายตัว การลงทุนในเครื่องจักรอุปกรณ์ทรงตัวหลังจากที่ไม่ได้มีการลงทุนไปมากแล้วในปีก่อนหน้า ในขณะที่การนำเข้าสินค้าทุน ชะลอตัวลงสอดคล้องกับการผลิตภาคอุตสาหกรรม การใช้จ่ายภาครัฐ หดตัว จากวงเงินงบประมาณที่ลดลงหลังจากที่มีการเร่งเบิกจ่ายไปในช่วงครึ่งปีแรกของปีงบประมาณไปแล้ว มูลค่าการค้าผ่านด่านศุลกากรในไตรมาสที่ 3 หดตัวน้อยลง จากฐานที่สูงในปีก่อน ทั้งการส่งออกและนำเข้าจากประเทศจีน การส่งออกไปจีนติดลบน้อยลงจากหมวดชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ การส่งออกไปยังประเทศลาวขยายตัวในหมวดอาหารและเครื่องดื่มรวมถึงหมวดผลิตภัณฑ์จากสัตว์ การนำเข้าจากจีนติดลบน้อยลง จากหมวดชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เป็นสำคัญ ทั้งนี้มูลค่าการค้าโดยรวมมีแนวโน้มกลับมา เพิ่มขึ้น ตั้งแต่ต้นปี 2565 เป็นต้นมา ดัชนีรายได้เกษตรกร ขยายตัว ทั้งในด้านราคาจากราคามันสำปะหลังและปศุสัตว์ รวมถึงด้านปริมาณผลผลิต ที่ขยายตัวเพิ่มขึ้น จากมันสำปะหลังและยางพาราเป็นสำคัญ ในด้านการผลิตภาคอุตสาหกรรม หดตัว จากปัญหาห่วงโซ่อุปทาน ซึ่งเป็นผลจากมาตรการซีโร่โควิดในประเทศจีนที่ส่งผลกระทบต่อการผลิตและส่งออกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ รวมถึงจากการผลิตเครื่องแต่งกายที่ลดลง ตามความต้องการในต่างประเทศ ด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจ เงินเฟ้อทั่วไปในไตรมาสที่ 3 สูงขึ้นจากไตรมาสก่อนหน้า ตามราคาพลังงานและอาหารเป็นสำคัญ อย่างไรก็ดี อัตราเงินเฟ้อ ได้ผ่านจุดสูงสุดในไตรมาสที่ 3 ไปแล้ว และจะมีแนวโน้มลดลง ในระยะต่อไป แต่ยังจะคงสูงเกินกรอบเป้าหมาย 1-3% ไปอีกระยะหนึ่ง ในด้านตลาดแรงงานครับ มีทิศทางฟื้นตัวดีขึ้นต่อเนื่องตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศ จำนวนผู้มีงานทำ ในระบบประกันสังคมเพิ่มขึ้น จำนวนผู้ว่างงานใหม่ในระบบ ลดลง และอัตราการว่างงานในภาพรวมของประเทศของภาคลดลง ในด้านภาวะการเงิน สินเชื่อคงค้าง ขยายตัวใกล้เคียงเดิม ตามความต้องการสินเชื่อของภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจ ตามกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ปรับตัวดีขึ้น ในขณะที่เงินฝากคงค้าง ขยายตัวชะลอลง ทั้งจากสถาบันการเงิน เอกชนและสถาบันการเงินเฉพาะกิจ จากความต้องการสภาพคล่องในภาวะที่ค่าครองชีพสูงขึ้น โดยสรุปครับ ภาพรวมเศรษฐกิจภาคอีสาน ยังอยู่ในทิศทางของการฟื้นตัว แต่ว่าการฟื้นตัวนั้นชะลอลงตามการบริโภคและการลงทุนภาคเอกชนที่แผ่วลง ในขณะที่การผลิตปรับตัวลดลงต่อเนื่อง สำหรับแนวโน้มในระยะถัดไป คาดว่าจะปรับดีขึ้นเล็กน้อย จากไตรมาสก่อนหน้า โดยการบริโภคภาคเอกชนจะยังคงขยายตัวดีจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจในประเทศที่ฟื้นตัว รายได้ภาคเกษตร ยังคงขยายตัวได้ดี การผลิตเพื่อจำหน่ายในประเทศอาทิ การผลิตอาหารและเครื่องดื่ม จะยังคงขยายตัวตามกิจกรรมของเศรษฐกิจในประเทศ อย่างไรก็ดีการผลิตเพื่อส่งออก ยังมีความเสี่ยง จากผลกระทบของมาตรการซีโร่โควิดในประเทศจีน และความเสี่ยง จากเศรษฐกิจประเทศคู่ค้าที่ชะลอตัวลง สำหรับปัจจัยสนับสนุนการฟื้นตัว ได้แก่ ราคาสินค้าเกษตรที่ปรับตัวสูงขึ้น จำนวนนักท่องเที่ยว ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น รวมถึงการจ้างงานที่มีทิศทางปรับดีขึ้น ตามกิจกรรมเศรษฐกิจในประเทศที่ปรับดีขึ้น ทั้งนี้มีปัจจัยที่ยังต้องติดตามครับได้แก่ราคาพลังงานและต้นทุนวัตถุดิบ ที่ยังอยู่ในระดับที่สูง ตามอุปทานของโลก ที่ยังคงตึงตัว ค่าครองชีพ ที่ยังอยู่ในระดับที่สูง เศรษฐกิจประเทศคู่ค้า ที่มีแนวโน้มขยายตัวลดลง รวมถึงปัญหาห่วงโซ่อุปทาน ที่ยังคงมีอยู่ต่อไป ถัดไปครับเป็นประเด็นพิเศษ ผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาวะโลกร้อนครับส่งผลทำให้อากาศแปรปรวนและรุนแรงมากขึ้น เกิดภัยพิบัติ ถี่ขึ้นรุนแรงขึ้น ในปีนี้ 2565 มีพายุเฉพาะที่ผ่านเข้ามาในภาคอีสานหลายลูก ได้แก่มู่หลานหมาอ้อนและโนรู ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มน้ำชีลุ่มน้ำมูลหลายจังหวัด และหลังจากพายุระดับน้ำก็ยังไม่ลดลงมากนักเนื่องจากยังต้องมีการเร่งระบายน้ำ ในเขื่อนที่ตอนนี้ในหลายเขื่อนเกินปริมาตรบรรจุ โดยสรุปครับ อิทธิพลของพายุทำให้น้ำท่วม 17 จังหวัดในภาคอีสาน มีประชาชนได้รับความเดือดร้อน 400,000 ราย กระทบพื้นที่ภาคการเกษตร มากกว่า 2 ล้านไร่ ประเมินความเสียหายจากมูลค่าเศรษฐกิจ ในปีนี้อยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 12,000 ถึง 12,000 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 0.7 ถึง 0.8 ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภาค และเราคาดว่าสถานการณ์ภัยพิบัติในอนาคต มีแนวโน้มจะยิ่งรุนแรงมากขึ้น ทั้งน้ำท่วม และภัยแล้ง หากเรายังไม่ปรับพฤติกรรม การปล่อยก๊าซเรือนกระจก รวมถึงการทำลายระบบนิเวศ และขอแจ้งเตือนครับ หลังจากวิกฤตน้ำท่วม ขอให้ระวังกลุ่มมิจฉาชีพ ที่จะมาหลอกลวงผู้เดือดร้อน ในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นหลอกให้กู้เงิน หลอกว่าจะช่วยให้ได้รับ การเงินช่วยเหลือจากภาครัฐ ขอให้ระมัดระวัง ถัดไปครับ เป็นเรื่องมาตรการการช่วยเหลือลูกหนี้ ที่ยังจำเป็นต้องดำเนินการต่อเนื่อง เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด ธนาคารแห่งประเทศไทยและกระทรวงการคลังครับ ได้จัดมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อย อย่างต่อเนื่อง ตรงจุดมากขึ้น โดยในครั้งนี้ มีเจ้าหนี้ เข้าร่วมมากกว่า 60 สถาบัน ครอบคลุมหนี้เกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล เช่าซื้อรถ จำนำทะเบียน นาโนไฟแนนซ์ รวมถึงหนี้ที่โอนไปยังบส.แล้ว ความพิเศษของมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ในครั้งนี้คือ สถาบันการเงินภาครัฐทุกแห่ง เข้าร่วม ในการแก้หนี้ไม่ว่าจะเป็นออมสิน ธกส.ธนาคารอาคารสงเคราะห์ รวมถึงธนาคารกรุงไทย เข้าร่วมในครั้งนี้ด้วย การพิจารณาจะขึ้นอยู่กับประวัติการชำระสถานะหนี้รวมถึงความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้ โดยในระยะแรกคือช่วงนี้นะครับเป็นการมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ สามารถลงทะเบียนออนไลน์ ได้ตั้งแต่วันที่26 กันยาที่ผ่านมาจนถึงสิ้นเดือนนี้ฮะ30 พฤศจิกายน ระยะที่2เป็นการมหกรรมร่วมใจแก้หนี้สัญจร ซึ่งจะมีสถาบันการเงินเฉพาะกิจ และแบงก์ชาตินะครับไป ออก มหกรรมนะฮะทั้งในกรุงเทพและ4ภูมิภาคทั่วประเทศ สำหรับภาคอีสาน จะมาจัดที่ขอนแก่น วันที่ 18 ถึง 20 พฤศจิกายน ขอเชิญท่านที่สนใจในการเข้าร่วมโครงการนะครับ สแกน QR Code ทางด้านล่าง หรือ ค้นหาคำว่ามหกรรมร่วมใจแก้หนี้ธนาคารแห่งประเทศไทย โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นขอย้ำนะฮะโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และขอให้ระมัดระวังการหลอกลวง การแอบอ้างรับผลประโยชน์ในทุกรูปแบบ ในการที่จะช่วยในการแก้หนี้ อีกหนึ่งโครงการนะครับที่จะช่วยลูกหนี้ได้มาก คือโครงการคลินิกแก้หนี้ โครงการนี้เน้นเฉพาะสำหรับผู้ที่เป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้เงินสดสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกัน ที่เป็นหนี้เสียแล้ว ตั้งแต่ก่อน1กันยายนนะครับคุณสมบัติคืออายุไม่เกิน70หนี้รวมไม่เกิน2ล้านบาทนะครับ ผ่อนไม่ไหวแล้วสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการ หากได้รับเข้าร่วมโครงการจะลดอัตราดอกเบี้ยเหลือ 3-5% ระยะเวลาผ่อนชำระ 4-10 ปี ครับหัวข้อถัดไปครับเป็นการเตือนภัยการเงินนะครับเราต้องเตือนกันบ่อยๆย้ำๆมิจฉาชีพนะฮะเปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวงไปเรื่อยๆนะฮะ เรามีความจำเป็นต้องเตือนภัย ให้ความรู้กับประชาชนอย่างต่อเนื่อง ขอนำสถิติ การแจ้งความสถิติคดีออนไลน์นะครับจากกองกำลังตำรวจอาชญากรรม กองกำลังตำรวจอาชญากรรมทางเศรษฐทางเทคโนโลยี ตำรวจไซเบอร์นะครับ สะสม3เดือนระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนปีนี้ มีการแจ้งความรวม 49,000 คดี เป็นความผิด คดีความผิดทางออนไลน์นะครับ มากกว่า 43,000 คดี ความเสียหายรวมมากกว่า 7,000 ล้านบาท จำนวนคดีที่มีการหลอกลวงมากที่สุด คือการหลอกขายสินค้าออนไลน์ มากกว่า 15,000 คดี แต่ว่าคดีที่มีความเสียหายหนักที่สุด คือการหลอกลงทุน มากกว่า 7,000 คดีความเสียหาย 4,000 ล้าน โดยเฉลี่ยแต่ละรายสูญเงินเกือบ 600,000 รองลงมาคือการหลอกเสนอให้งานทำเงินเดือนสูง หลอกให้กู้เงิน และคดีข่มขู่ประเภทต่างๆนะครับ ฉะนั้นขอ ย้ำเตือนนะฮะ เรื่องพวกนี้เราต้องมีความระมัดระวังแล้วก็ตั้งการ์ดให้สูงนะครับ แล้วย้ำเตือนอีกนิดนึงว่าหลังวิกฤตน้ำท่วม ระวังให้ดีกลุ่มมิจฉาชีพจะมาหลอกลวงผู้ที่เดือดร้อนอยู่แล้ว ที่ต้องการความช่วยเหลือ จะมาหลอกลวงในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นหลอกให้กู้เงิน หลอกเสนอให้เงินช่วยให้ได้รับเงินช่วยเหลือจากภาครัฐ ขอให้ระมัดระวังครับ ครับ ขอสรุป ประเด็นสำคัญ ของการแถลงข่าวในวันนี้ครับ ในประเด็นแรกครับภาพรวมเศรษฐกิจภาคอีสานในไตรมาสที่3ขยายตัว ตามกิจกรรมทางเศรษฐกิจโดยรวมที่ทยอยฟื้นตัว แต่การขยายตัวนั้นชะลอตัวลง ตามการบริโภคและการลงทุนภาคเอกชนที่แผ่วลง เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อน สำหรับแนวโน้มในไตรมาสหน้า คาดว่าจะยังคงปรับตัวดีขึ้นเล็กน้อย แต่ยังคงมีแรงกดดันจากภาวะค่าครองชีพที่ยังอยู่ในระดับที่สูง ประเด็นที่2ครับมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ สำหรับท่านที่มีปัญหา ขอเชิญร่วมสมัครเข้ามหกรรมร่วมใจแก้หนี้นะครับโดยการ ค้นหาคำว่ามหกรรมร่วมใจแก้หนี้ธปท.นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปลงทะเบียน ในระบบ ประเด็นที่3ครับเตือนภัยการเงิน ยังมีความจำเป็นที่ต้องตักเตือนให้ความรู้ประชาชนอยู่ครับ ยังคงมีการแพร่ระบาดรุนแรง ยิ่งในช่วงนี้คนมีปัญหาหนี้สิน มีวิกฤตน้ำท่วม คนเดือดร้อนมากยิ่งต้องระวัง ขอความร่วมมือ เตือนพี่น้องประชาชนอย่าหลงเชื่อ เวลาคนมาหลอกให้กู้เงินหลอกจะช่วย ให้ได้รับเงินชดเชยน้ำท่วม หลอกลงทุน หลอกที่จะช่วยแก้ไขปัญหาหนี้สิน แต่มีการเรียกร้องค่าใช้จ่าย ขอให้ระมัดระวัง การ์ดอย่าตก มีสติ อย่าเชื่อ และอย่าโอน ถ้ามีข้อสงสัยใดๆโทรมาสอบถามธนาคารแห่งประเทศไทยหมายเลข12 13ขอบคุณครับ